วันนี้ผมชวนมา นั่งสมาธิ เพื่อต้านความเป็นโรคซึมเศร้ากันต่อครับ ด้วยวิธีง่ายๆ3อย่างคือ1ต้องทำกายให้สงบ 2ต้องทำใจให้สงบ แล้วก็3ปล่อยให้หลับ ตามขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ต้องทำทุกวันครับ ผมทำมา 26 ปีแล้วครับ ทำไปสุดปลายทางของการนั่งสมาธิ คือไปพบกับความว่างเปล่า ที่ปลายทางมันไม่มีอะไรครับ ว่างเกลี้ยงเฉย นิ่ง ถึงไม่พบ แค่นั้น แล้วก็ตามเราวันต่อไปเรายังต้อง ทำสมาธิต่อไปเรื่อยๆทุกวันครับ เพื่อที่จะ สร้างความมั่นคงทางด้านจิตใจต่อ เมื่อเรานั่งวันต่อไป เราก็นั่ง เฉยๆนั่งดูลมหายใจเฉยๆ มีแต่ความว่าง ไม่มีความคิดปรุงแต่งจากภายในครับ มันไม่เหลือแล้วครับ ความทุกข์ที่อยู่ภายในจิตใจของเรา ที่มันฝังแน่นอยู่ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นานมาแล้ว มันเกลี้ยงไปหมดแล้วครับ เหลือแต่ความว่าง ความสงบ แล้วก็ผ่อนคลาย จิตใจตั้งมั่น ไม่ทุกข์ ไม่เป็นอะไรอีกแล้ว แสดงว่าเรานั่งมา ถูกทางแล้วมันจึงหายได้จริง และมันทำได้จริง ใครๆก็ทำได้ง่ายๆทำเหมือนที่ผมนั่งอยู่เนี้ย นั่งตัวตรงๆดูลมหายใจ เข้าหายใจออก แล้วก็ปล่อยให้มันหลับ เมื่อก่อนผมก็